ปลายปีที่แล้วค่ะ
อืม
ลูกเรียนพิเศษ แล้วเขาก็ ไปเจอกับครูสอนของลูก
อ๋อไปเจอครูของลูก
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
ซึ่งอายุน้อยกว่าเกือบ20 ปี
ค่ะ
แล้วเขาก็ไปแอบมีอะไรกัน
Club Friday. รักต่อหรือรอวันเลิก
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
มารักต่อหรือรอวันเลิกของหนู
อา มีอะไรคุยกัน
ค่ะเจออะไรกันมาคะเนี่ย
ค่ะคือเหมือนกับว่าแต่งงานกับสามีมานะคะประมาณเกือบ8 ปี
ค่ะ
นะคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คืออยู่ด้วยกันมา เกือบ20 ปี
อ๋อค่ะ
อืม
นะคะ ตั้งแต่สมัยทำงานอายุ25 26ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ทีเนี้ยในระหว่างทางเนี่ยก็คือมีคนเตือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะในที่ทำงานก็คือเราไปเจอกันที่ทำงาน ก็มีคนเตือนว่าเอ้ยเนี่ยเขาเจ้าชู้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่เราก็คือมองข้ามสิ่งนั้นเพราะว่าเขาอยู่กับเราเขาดูแลเราดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พอหลังจากนั้นก็กลับมาอยู่บ้านต่างจังหวัดด้วยกันแล้วเขาก็ไปทำงานกับพี่สาว พอไปทำงานกับพี่สาวเขาก็มีเรื่องชู้สาวคือครั้งนั้นก็ถือว่าหนักนะคะก็เหมือนกับว่าเขาก็หายไปแต่ว่าก็ยังไปมาหาสู่กันก็คือเขาไม่ได้เลิกกับเราอะค่ะก็ยังไปมาหาสู่แต่เขาก็ไปอยู่กับทางนู้น
อืม ค่ะ อืม
ได้สักประมาณ6 เดือน เขาก็เลิกแล้วก็มาอยู่กับเรา
ค่ะ
หลังจากนั้นก็คือเหมือนกับก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานกันจนเขาบอกว่าถึงเวลาแล้วแต่งงานกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นะคะก็เลยตัดสินใจแต่งงาน
ค่ะ
ค่ะ พอแต่งงาน ก็มีลูก
อืม
พอมีลูกมาเขาก็เลี้ยงลูกได้ดีมาตลอดนะคะ
ค่ะ
จนกระทั่ง เมื่อต้นปี ปลายปีที่แล้วค่ะ
อืม
ลูกเรียนพิเศษ แล้วเขาก็ ไปเจอกับครูสอนของลูก
อ๋อไปเจอครูของลูก
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
ซึ่งอายุน้อยกว่าเกือบ20 ปี
ค่ะ
แล้วเขาก็ไปแอบมีอะไรกัน
อืม
จนเราแบบจับได้
ค่ะ
พอจับได้ก็คือเรื่องราวใหญ่โต เขาก็ตัดสินใจที่จะออกไป
ออกไปคือออกจากบ้านเรา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พอออกไปแต่เขาก็ยังส่งเสียลูกนะคะ ออกไปตอนนั้นเขาหายไปเลย คือตั้งแต่ปีใหม่อะไรเงี้ย
อืม
แต่เราก็รู้ความเป็นมาเป็นไปตลอดว่าเขาต้องไปอยู่ด้วยกันแน่ๆเพราะว่าครูนั้นก็โดนออกจากที่ทำงานณตอนนี้ก็ยังไปไปมาๆกับเราแต่เขาก็ไปอยู่ทางนู้น เขาก็ไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
อืม ค่ะ
ก็อยู่ต่างจังหวัดกับลูกเนี้ยค่ะ
ค่ะเข้าใจว่าความหวังคืออยากให้เขากลับมาอยู่กับครอบครัว
ค่ะ
แต่เท่าที่ดู ช่วงเนี้ยยังยากอะแต่ละพูดเหมือนเป็นหมอดูเพราะว่า
อืม
ในที่สุดอะค่ะเขากล้าเอาชนะความผิดชั่วดีเลวทุกอย่างในใจถึงขนาดไปมีอะไรกับครูของลูกได้
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วครูเนี่ยก็รู้นะคะเพราะว่าเราอยู่บ้านติดกันติดกับที่เรียนของลูก
ฮะ โอ
ก็คือ
้
อืม
ใช่แล้วทุกวันก็คือไปรับไปส่ง พ่อเขาจะไปรับไปส่งลูกตลอดค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าครูก็เห็นความเป็นมาเป็นไปว่าเรายังอยู่กันเป็นครอบครัว
อืม อื้อฮือ
อืมค่ะลูกโตหรือยังคะคุณหนู
8 ขวบค่ะ
8ขวบแล้ว
ก็โตแล้วนะ
ค่ะ
<clears throat> ก็รู้เรื่องแล้ว
ใช่ค่ะแล้วลูกรู้ถึงความเป็นไปในครอบครัวไหมคะ
<coughs> ค่ะ
รู้หมดทุกอย่างเลยค่ะ
รู้หมดว่า
ก็ รู้หมดว่าพ่อเขาทำอะไร แล้วครูคนกับครูคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
อืม คือพี่เข้าใจนะคะหนูว่าสามีเราอะเนาะสามีเราเราก็รักเนาะ แต่ดูเหมือนกับว่าเขาดูเป็นสามีที่ ไม่มีความรับผิดชอบกับหัวใจของใครเลยเนาะ
อืม
แม้แต่ลูกอะดูเขาเป็นคนแบบเอาแต่ใจตัวเองแบบชนิดที่ไม่ดูแลหัวใจใครเลยอะ
ทรยศหัวใจลูกด้วยนะคะ และลูก8ขวบอะเขารักในสิ่งที่เป็นของเขา และเขาก็คงเจ็บปวดไม่ต่างกันยิ่งเขาเห็นว่าคนเป็นแม่เจ็บปวดขนาดไหน เออแปลกดีที่บางคนเห็นแก่ตัวขนาดที่จะไม่แคร์แผลที่มันอยู่ในใจของเด็กๆเลย ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
ทีนี้พี่เข้าใจว่าหนูอะรักสามีแล้วก็วันนี้ก็เหมือนแบบต้องเสียเขาไปให้กับผู้หญิงอื่น
คือ ค่ะ
แต่อีกมุมหนึ่งอะค่ะ ถ้าเราได้สามีแบบนี้กลับมา หนูคิดว่าเขามีค่าพอจริงๆใช่ไหม
เพราะว่าอย่างทุกวันเนี้ยที่แบบอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกับว่าก็ยังต้องพึ่งเขาอยู่ ในเรื่องของแบบค่าใช้จ่ายบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
คือบางทีเราก็แบบยังต้องพึ่งเขายังต้องอาศัยเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ พึ่งเขาเพราะเขาก็มีเป็นหน้าที่โดยปกติของความเป็นพ่อด้วยค่ะ
ค่ะ
มันไม่ได้แปลว่าถ้าหนูเลิกกับเขาแล้วหนูก็จะต้องแบบหนูก็ไม่มีคนทำมาหาเลี้ยงเลยค่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยและตะกี้ที่พี่อ้อยถามเนี่ยเพราะว่าพี่อยากรู้ว่าหนูมีทางรอดของชีวิตไหมเช่นน้องเองก็บอกว่าน้องมีธุรกิจส่วนตัว
อืมใช่
คือเราต้องคิดอะไรคร่าวๆเหมือนกันนะคะหนูพี่ไม่อยากให้เราใช้ชีวิตของคนซื่อสัตย์คนหนึ่งเพื่อให้คนทรยศเป็นคนเลือกหมดและเห็นไหมว่าเขาเลือกให้เห็นเลยนะว่าก็เดี๋ยวไปอยู่บ้านนู้นด้วยไงก็เดี๋ยวมาหาเราแป๊บนึงก็เดี๋ยวกลับไปอยู่กับบ้านนู้นอีก
และอีกอันหนึ่งอะพี่อะเป็นห่วงหัวใจลูกหนูมาก
ค่ะ ค่ะ
พ่อก็เป็นแบบนี้แล้วแม่ก็ดันทน
อืม
แล้วเราจะสอนลูกว่าอะไร
ค่ะ
ใช่ปะลูกเป็นผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้ชายค่ะ
อืมใช่เปล่า
แต่ลูกบอกตลอดว่าปล่อยเขาไปแม่อะไรเงี้ย
นั่นไงลูกยังบอกให้ปล่อยเขาไปเลยเพราะอะไรคะเพราะว่า
เดี๋ยวสักวันเขามาเองลูกพูดอย่างเงี้ย
เพราะว่าลูกไม่อยากเห็นหัวใจแม่ถูกทำร้ายไงลูกยังรักแม่มากกว่าที่แม่รักตัวเองอีก
อืม
อย่างที่พี่อ้อยบอกเนาะผู้หญิงซื่อสัตย์ผู้หญิงดีๆคนหนึ่ง ทำตัวดีทุกอย่างดูแลรักสามีครอบครัวทุกอย่างแต่ต้องมานั่งร้องไห้แล้วก็อดทนรอผู้ชายนิสัยไม่ดีคนหนึ่งว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมา พี่ถึงได้ถามหนูไงว่า เขามีค่าคู่ควร กับการที่จะกลับมาจริงๆเหรอสมมติเขาทิ้งผู้หญิงคนนี้ครูพิเศษคนเนี้ย
อืม
แล้วกลับมา เราจะเชื่อใจเขาได้ไหมคะว่าวันไหนเขา จะสร้างเรื่องใหม่กับใครอีกที่มันจะแบบหนักหนากว่านี้หรือทนทุกข์ทรมานกว่านี้
ใช่ ค่ะ
อืม
พี่ว่าในวันเนี้ยสิ่งที่ลูกบอกว่าปล่อยเขาไปเถอะอะไม่ได้แปลว่ารักพ่อมากๆแล้วปล่อยเขาไปทำตามอำเภอใจนะคะแต่พี่กลับรู้สึกว่าลูกกำลังรักแม่มากๆจนไม่อยากให้แม่ร้องไห้ขนาดนี้อีกแล้ว
ค่ะ
และด้วยความเป็นเด็กของเขาอะค่ะเขาเห็นเขาก็คงโกรธอะ
ค่ะ อืม
ใช่เปล่าคะครูอะ <chuckles> เออ
อืม
ครูฉันกับพ่อฉันร่วมมือกันทำให้แม่ร้องไห้ขนาดนี้เลยเหรออะ
อืม
ใช่เปล่าคะวันนี้ ร้องไห้ได้เข้าใจเพราะเสียใจ แต่ร้องไห้เสร็จปั๊บก็ต้องหาพื้นที่ที่จะทำให้เราแข็งแกร่งเป็นแรงให้ลูกด้วยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ใดๆก็ตามที่เป็นเรื่องของการที่ต้องแบบพึ่งพิงเขา
อืม
ขาดเขาโอเคหนึ่งเขาควรจะต้องรับผิดชอบลูกอยู่แล้ว
ค่ะ
กับสองยังไงก็ตามแต่ เราพึ่งพิงคนแบบนี้ไปตลอดชีวิตไม่ได้หรอก
อืม
สุดท้ายเราก็ต้องลุกขึ้นโอเคมันอาจจะไม่ได้มีมากเหมือนอย่างตอนที่เขา support
ค่ะ
แต่เราก็ต้องอยู่ให้ได้ภายใต้แบบ ลำแข้งลำขาของตัวเองอะก็ต้องยืนด้วยตัวเองให้ได้อะค่ะ
ค่ะ ก็ศักดิ์ศรีของเราทุกคนมี
หนูยังโชคดีกว่าคนอื่นตั้งเยอะที่ยังมีงานมีการทำเนาะ
ใช่ ค่ะ
ยังมีคุณแม่อีกตั้งเยอะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ถูกพ่อทิ้งไปแล้วแบบตัวเองทำมาหากินไม่ได้
ค่ะ
ลำบากกว่านี้ก็มีตั้งเยอะ
อันนั้นต้องทนอย่างเดียวเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดไม่ทนก็ไม่มีกินแต่เรามีค่ะ
ค่ะ
อืม
นะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ
เอาใจช่วยเอาใจช่วย
เพราะว่าน้องต้องเป็นแรงให้กับลูกด้วยนะ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ดู Club Friday จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday. รักต่อหรือรอวันเลิก